ตำนานและความเป็นมา อาฏานาฏิยปริตร หรืออาฏานาฏิยสูตร เนื้อความที่นำมาสวดนั้นมาจากอาฏานาฏิยสูตร ซึ่งมีเนื้อหาว่าด้วยรักษาในอาดานาตานคร บรรยายถึงเหตุการณ์ การเข้าเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ผู้ปกครองสวรรค์ ชั้นจตุมหาราชิกาและผู้ดูแลปกครองยักษ์ คนธรรพ์กุมภัณฑ์และนาค ที่มา จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 11 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 3 ทีฆนิกายปฏิกวรรค ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิชฌกูฏเขตพระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นท้าวมหาราชทั้งสี่ตั้งการรักษาไว้ทั้งสี่ทิศ ตั้งพลขันธ์ไว้ทั้งสี่ทิศ ตั้งผู้ตรวจตาไว้ทั้งสี่ทิศ ด้วยเสนายักษ์กองใหญ่ ด้วยเสนาคนธรรพ์กองใหญ่ ด้วยเสนากุมภัณฑ์กองใหญ่ และด้วยเสนานาคกองใหญ่ เมื่อราตรีร่วงปฐมยามไปแล้ว เปล่งรัศมีงามยิ่ง ยังภูเขาคิชฌกูฏทั้งสิ้นให้สว่างไสว แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ฝ่ายยักษ์เหล่านั้น บางพวกถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนหนึ่ง บางพวกได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาค ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง บางพวกประนมอัญชลีไปทางที่พระผู้มีพระภาคประทับ แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง บางพวกประกาศชื่อและโคตร บางพวกประกาศชื่อและโคตร แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง บางพวกได้นั่งนิ่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ท้าวเวสสวรรณมหาราชประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยักษ์ชั้นสูงบางพวกมิได้เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคก็มี ยักษ์ชั้นสูงบางพวกที่เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคก็มี ยักษ์ชั้นกลางบางพวกมิได้เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคก็มี ยักษ์ชั้นกลางบางพวกที่เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคก็มี ยักษ์ชั้นต่ำบางพวกมิได้เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคก็มี ยักษ์ชั้นต่ำบางพวกที่เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคก็มี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โดยมากยักษ์มิได้เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคเลย ข้อนั้นเหตุไร เพราะพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากปาณาติบาต ทรงแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากอทินนาทาน ทรงแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร ทรงแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากมุสาวาท ทรงแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ข้อที่พระองค์ให้งดเว้นนั้นจึงไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบใจของยักษ์เหล่านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็พระสาวกของพระผู้มีพระภาค บางพวกย่อมเสพราวภัยในป่า เสนาสนะอันสงัด มีเสียงน้อย มีเสียงกึกก้องน้อย ปราศจากลมแต่ชนผู้เดินเข้าออก ควรแก่การทำกรรมอันลึกลับของมนุษย์ ควรแก่การหลีกเร้น ยักษ์ชั้นสูงบางพวกมักอยู่ในป่านั้น พวกใดมิได้เลื่อมใสใน ปาพจน์ของพระผู้มีพระภาคนี้ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงเรียนการรักษาอันชื่อว่า อาดานาติยะ เพื่อให้ยักษ์เหล่านั้นเลื่อมใสคุ้มครองเพื่อรักษา เพื่อไม่เบียดเบียน เพื่ออยู่สำราญของอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีทั้งหลายเถิด พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงรับโดยดุษฎีภาพ ลำดับนั้นท้าวเวสสวรรณมหาราชทรงทราบการทรงรับของพระผู้มีพระภาคแล้วได้ทรง ภาสิทธิอาดานาติยรักขานี้ในเวลานั้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ การรักษาอันชื่อว่าอาดานาติยะนี้นั่นแล ย่อมเป็นไปเพื่อคุ้มครอง เพื่อรักษา เพื่อไม่เบียดเบียน เพื่ออยู่สำราญของภิกษุภิกษุณีและอุบาสกอุบาสิกาฉะนี้แล ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ผู้ใดผู้หนึ่งจักเรียนการรักษาอันชื่อว่าอาดานาติยะนี้ให้แม่นยำ ให้บริบูรณ์แล้ว ถ้าอมนุษย์เป็นยักษ์ก็ตาม ยักษินีก็ตาม บุตรยักษ์ก็ตาม ธิดายักษ์ก็ตาม ยักษ์มหาอมาตย์ก็ตาม ยักษ์บริษัทก็ตาม ยักษ์ผู้รับใช้ก็ตาม เป็นคนธรรพ์ก็ตาม นางคนธรรพ์ก็ตาม บุตรคนธรรพ์ก็ตาม ธิดาคนธรรพ์ก็ตาม คนธรรพ์มหาอมาตย์ก็ตาม คนธรรพ์บริษัทก็ตาม คนธรรพ์ผู้รับใช้ก็ตาม เป็นกุมภัณฑ์ก็ตาม นางกุมภัณฑ์ก็ตาม บุตรกุมภัณฑ์ก็ตาม ธิดากุมภัณฑ์ก็ตาม กุมภัณฑ์มหาอมาตย์ก็ตาม กุมภัณฑ์บริษัทก็ตาม กุมภัณฑ์ผู้รับใช้ก็ตาม เป็นนาคก็ตาม นางนาคก็ตาม บุตรนาคก็ตาม ธิดานาคก็ตาม นาคมหาอมาตย์ก็ตาม นาคบริษัทก็ตาม นาคผู้รับใช้ก็ตาม ซึ่งมีจิตประทุษร้าย พึงเดินตามยืนใกล้นั่งใกล้นอนใกล้ภิกษุก็ดี ภิกษุณีก็ดี อุบาสกก็ดี อุบาสิกาก็ดี ซึ่งกำลังเดินยืนนั่งนอนอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ อมนุษย์นี้ไม่พึงได้สักการะหรือเคารพในบ้าน หรือในนิคม ไม่พึงได้เหย้าเรือนหรือที่อยู่ ในราชธานีซึ่งมีนามว่า อาระกะมันทาไม่พึงได้เข้าสู่ที่ประชุมของพวกยักษ์ อนึ่งพวกอมนุษย์ทั้งหลายจะไม่พึงทำอาวาหะวิวาหะกับมัน พึงบริภาษมันด้วยคำบริภาษอย่างเหยียดหยามเต็มที่ พึงคว่ำบาตรเปล่าบนศีรษะมัน หรือพึงทุบศีรษะของมันให้แตกออกเจ็ดเสียง ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ มีอยู่บ้างที่พวกอมนุษย์ที่ดุร้ายหยาบช้ากล้าแข็ง มันย่อมไม่เชื่อถือถ้อยคำของท้าวมหาราช ไม่เชื่อถือถ้อยคำของราชบุรุษผู้ใหญ่ แห่งท้าวมหาราช ไม่เชื่อถือถ้อยคำของราชบุรุษที่เป็นชั้นรองๆแห่งท้าวมหาราช พวกนั้นมาเรียกได้ว่าเป็นข้าศึกของท้าวมหาราช เปรียบเหมือนพวกโจรในแว่นแคว้นของพระเจ้ามคธ พวกมันหาได้เชื่อถือถ้อยคำของพระเจ้ามคธไม่ หาเชื่อถือถ้อยคำของราชบุรุษผู้ใหญ่แห่งพระเจ้ามคธไม่ หาเชื่อถือถ้อยคำของพวกราชบุรุษที่เป็นชั้นรองๆของพระเจ้า มคธไม่ มหาโจรเหล่านั้นนั้นเรียกได้ว่าเป็นข้าศึกของพระเจ้ามคธฉะนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ อมนุษย์ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นยักษ์ก็ตาม ยักษิณีก็ตาม บุตรยักษ์ก็ตาม ธิดายักษ์ก็ตาม ยักษ์มหาอมาตย์ก็ตาม ยักษ์บริษัทก็ตาม ยักษ์ผู้รับใช้ก็ตาม เป็นคนธรรพ์มหาอมาตย์ก็ตาม คนธรรพ์บริษัทก็ตาม คนธรรพ์ผู้รับใช้ก็ตาม เป็นกุมภัณฑ์ก็ตาม นางกุมภัณฑ์ก็ตาม บุตรกุมภัณฑ์ก็ตาม ธิดากุมภัณฑ์ก็ตาม กุมภัณฑ์มหาอมาตย์ก็ตาม กุมภัณฑ์บริษัทก็ตาม กุมภัณฑ์ผู้รับใช้ก็ตาม เป็นนาคก็ตาม นางนาคก็ตาม บุตรนาคก็ตาม ธิดานาคก็ตาม นาคมหาอมาตย์ก็ตาม นาคมวยสัตว์ก็ตาม นาคผู้รับใช้ก็ตาม มีจิตประทุษร้าย พึงเดินตามยืนใกล้นั่งใกล้นอนใกล้ภิกษุก็ดี ภิกษุณีก็ดี อุบาสกก็ดี อุบาสิกาก็ดี ซึ่งกำลังเดินยืนนั่งนอนอยู่ อันภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกหรืออุบาสิกานั้นพึงยกโทษ พึงคร่ำครวญ พึงร้องแก่ยักษ์มหายักษ์ เสนาบดี มหาเสนาบดีว่า ยักษ์ตนนี้ย่อมจับ ยักษ์ตนนี้ย่อมสิง ยักษ์ตนนี้ย่อมเบียดเบียน ยักษ์ตนนี้ย่อมบีบคั้น ยักษ์ตนนี้ย่อมทำให้ลำบาก ยักษ์ตนนี้ย่อมทำให้ยาก ยักษ์ตนนี้ย่อมไม่ปล่อย ดังนี้ พวกยักษ์มหายักษ์เสนาบดีมหาเสนาบดีเป็นไฉน คือ อินทะหนึ่ง โสมะหนึ่ง วรุณะหนึ่ง ภารทวาชะหนึ่ง ประชาบดีหนึ่ง จันทนะหนึ่ง กามเสนทะหนึ่ง กินนุหนึ่ง มันทุหนึ่ง นิมันทุหนึ่ง ปนาถะหนึ่ง โอม มัญญะหนึ่ง เทวสูตะหนึ่ง มาตริหนึ่ง จิตตเสนาหนึ่ง คันธัพพะหนึ่งนโรราชาหนึ่งชโนสภะหนึ่งสาตาคิระหนึ่ง เหมวตะหนึ่งปุณนากะหนึ่งกรติยะหนึ่งคุระหนึ่งศิวกะหนึ่ง มุจรินทะหนึ่งเวสามิตะหนึ่งยุคันธระหนึ่งโคประหนึ่งสุปเคทะหนึ่งหิริหนึ่งเนติหนึ่งมันทิยะหนึ่งปัญจานจันทะหนึ่งอารวกะหนึ่งปชุนนะหนึ่งสุมุขะหนึ่งทัตถิมุขะหนึ่งมณิหนึ่งมณิจระหนึ่งทีฆะหนึ่งกับเสริสกะหนึ่ง อันภิกษุเป็นต้นนั้นพึงยกโทษพึงคร่ำครวญพึงร้องแก่ยักษ์มหายักษ์เสนาบดีมหาเสนาบดีเหล่านี้ว่า ยักษ์ตนนี้ย่อมจับยักษ์ตนนี้ย่อมสิงยักษ์ตนนี้ย่อมเบียดเบียนยักษ์ตนนี้ย่อมบีบคั้นยักษ์ตนนี้ย่อมทำให้ลำบากยักษ์ตนนี้ย่อมทำให้ยากยักษ์ตนนี้ย่อมไม่ปล่อยดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์การรักษาอันชื่อว่าอาดานาติยะนี้นั่นแล ย่อมเป็นไปเพื่อความคุ้มครองเพื่อรักษา เพื่อไม่เบียดเบียนเพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายฉะนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์และบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้มีกิจมากมีกรณีมากขอทูลลาไป พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตรมหาบพิตรจงทรงกะ ทราบการอันควรณบัดนี้เถิด ลำดับนั้นแลท้าวมหาราชทั้งสี่เสด็จลุกขึ้นจากอาสนะ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วทรงกระทำประทักษิณแล้วอันตรธานไปในที่นั้นแลฝ่ายยักษ์เหล่านั้นก็พากันลุกขึ้นจากอาสนะบางพวกถวายบังคมพระผู้มีพระภาคกระทำประทักษิณและอันตรธานไปในที่นั้นเองบางพวกได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว อันตรธานไปในที่นั้นเองบางพวกประนมอัญชลีไปทางที่พระผู้มีพระภาคประทับแล้วอันตรธานไปในที่นั้นเอง บางพวกประกาศนามและโคตรแล้วอันตรธานไปในที่นั้นเอง บางพวกนิ่งอยู่แล้วอันตรธานไป ในที่นั้นเอง ครั้นนั้นแลพวกล่วงราตรีนั้นไปแล้วพระผู้มีพระภาคจึงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในราตรีนี้ท้าวมหาราชทั้งสี่ตั้งการรักษาไว้ทั้งสี่ทิศ ตั้งพลขันไว้ทั้งสี่ทิศตั้งผู้ตรวจตาไว้ทั้งสี่ทิศด้วยเสนายักษ์กองใหญ่ด้วยเสนาคนธรรพ์กองใหญ่ด้วยเสนากุมภัณฑ์กองใหญ่และด้วยเสนานาคกองใหญ่เมื่อราตรีร่วงปฐมยามไปแล้วได้เปล่งรัศมีงามยิ่งยังภูเขาคิชฌกูฏทั้งสิ้นให้สว่างไสว แล้วเข้ามาหาเราถึงที่อยู่ไหว้เราแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนยักษ์เหล่านั้นบางพวกไหว้เราแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง บางพวกได้ปราศัยกับเรา ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง บางพวกประนมอัญชลีมาทางที่เราอยู่ แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง บางพวกประกาศนามและโคตรแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง บางพวกนิ่งเฉย แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท้าวเวสสวรรณมหาราชประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง และได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยักษ์ชั้นสูงบางพวกมิได้เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคก็มี ยักษ์ชั้นสูงบางพวกที่เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคก็มี ยักษ์ชั้นกลางบางพวก มิได้เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคก็มี ยักษ์ชั้นกลางบางพวกที่เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคก็มี ยักษ์ชั้นต่ำบางพวกมิได้เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคก็มี ยักษ์ชั้นต่ำบางพวกที่เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคก็มี พระพุทธเจ้าข้า แต่โดยมากยักษ์ทั้งหลายมิได้เลื่อมใสต่อพระผู้มีพระภาคเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากปาณาติบาต ทรงแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากอทินนาทาน ทรงแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร ทรงแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากมุสาวาท ทรงแสดงธรรมเพื่องดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท แต่โดยมากพวกยักษ์มิได้งดเว้นจากปาณาติบาต มิได้งดเว้นจากอทินนาทาน มิได้งดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร มิได้งดเว้นจากมุสาวาท มิได้งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ข้อที่พระองค์ให้งดเว้นนั้นจึงไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจของยักษ์เหล่านั้น พระพุทธเจ้าข้าก็พระสาวกของพระผู้มีพระภาคบางพวก ย่อมเสพราวไพรในป่า เสนาสนะอันสงัด มีเสียงน้อย มีเสียงกึกก้องน้อย ปราศจากลมแต่ชนผู้เดินเข้าออก ควรแก่การทำกรรมอันเร้นลับของมนุษย์ ควรแก่การหลีกเร้น ยักษ์ชั้นสูงบางพวกมักอยู่ในป่านั้น พวกใดมิได้เลื่อมใสในปาพจน์ของพระผู้มีพระภาคนี้ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงเรียงการรักษาอันชื่อว่าอาดานาติยะ เพื่อให้ยักษ์พวกนั้นเลื่อมใส เพื่อคุ้มครอง เพื่อรักษา เพื่อไม่เบียดเบียน เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเถิด พระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราได้รับ อาราธนาโดยดุษฎีภาพแล้ว ลำดับนั้นท้าวเวสสวรรณทราบว่าเรารับแล้ว ได้กล่าวอาดานาติยรักษานี้ในเวลานั้น ขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีพระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุ มีพระสิริ ขอนอบน้อมแด่พระสิกขีพระพุทธเจ้า ผู้ทรงอนุเคราะห์แก่สัตว์ทั่วหน้า บัณฑิตพึงให้พิสดารเหมือนกับที่มีมาแล้วในก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ การรักษาอันชื่อว่าอาดานาติยะนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อคุ้มครอง เพื่อรักษา เพื่อไม่เบียดเบียน เพื่อความอยู่สำราญแห่งภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาทั้งหลายฉะนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ และบัดนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้มีกิจมาก มีกรณีมาก ขอทูลลาไป เราได้กล่าวว่าดูก่อนมหาบพิตร มหาบพิตรจงทรงทราบการอันควรณบัดนี้เถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลำดับนั้นท้าวมหาราชทั้งสี่เสด็จลุกขึ้นจากอาสนะไหว้เรา ทำประทักษิณ แล้วอันตรธานไปในที่นั้นเอง ฝ่ายยักษ์เหล่านั้นก็พากันลุกจากอาสนะ บางพวกไหว้เราทำประทักษิณ แล้วอันตรธานไปในที่นั้นเอง บางพวกปราศัยกับเรา ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว อันตรธานไปในที่นั้นเอง บางพวกประนมอัญชลีมาทางที่เราอยู่ แล้วอันตรธานไปในที่นั้นเอง บางพวกประกาศนามและโคตร แล้วอันตรธานไปในที่นั้นเอง บางพวกนิ่งอยู่ แล้วอันตรธานไปในที่นั้นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเล่าเรียนการรักษาอันชื่อว่าอาดานาติยะ จงทรงไว้ซึ่งการรักษาอันชื่อว่าอาดานาติยะ การรักษาอันชื่อว่าอาดานาติยะ ประกอบด้วยประโยชน์ ย่อมเป็นไปเพื่อคุ้มครอง เพื่อรักษา เพื่อไม่เบียดเบียน เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาทั้งหลาย ดังนี้แล พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นยินดีชื่นชมพระภาษิตของพระผู้มีพระภาค ดังนี้แล จบอาดานาติยสูตรที่ 9 หมายเหตุ ทั้งนี้พระสูตรดังกล่าวมีขนาดยาวมาก ในหนังสือบทสวดมนต์หลวงส่วนของภาณวาร หรือจตุภาณวาร จึงแบ่งเป็นสองภาคคือ ปุพพภาคและปัจฉิมภาค ภาคแรกเรียกว่ายักขภาควารหรือพานยักษ์ ส่วนภาคหลังเรียกว่าพุทธภาควารหรือพานพระ แต่ด้วยความที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับยักษ์และอมนุษย์ ผู้คนทั่วไปจึงนิยมเรียกกันว่าสวดพานยักษ์ แต่ในความเป็นจริงแล้วการสวดพานยักษ์ เป็นการเรียกโดยสะดวก เพราะในการสวดพานยักษ์นั้น มีทั้งพานยักษ์และพานพระรวมกันเป็นอาดานาติยสูตร นอกจากนี้ยังมีการตัดตอนอาดานาติยสูตรในส่วนที่เป็นรักขาหรือคาถาหรือพระปริตรที่ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ทรงถวายแด่พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระองค์ได้ทรงมีพุทธานุญาตให้พระสงฆ์เรียรักขานี้ เพื่อป้องกันภยันอันตรายจากยักษ์และอมนุษย์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ต่อมาพระปริตรนี้นิยมสวดกันอย่างกว้างขวาง มีรวมอยู่ในจุลราชปริตรหรือสวด7ตำนาน อันหมายถึงการสวดพระปริตร7บท และในมหาราชปริตรหรือสวด12ตำนาน อันหมายถึงการสวดพระปริตร12บท